สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณรัตน์ จำปาเทพ ตำแหน่งเลขานุการกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานกลุ่ม 9L พัฒนา สถานที่จัดตั้งกลุ่มบ้านเลขที่ 111 หมู่ 5 บ้านนาเจริญใน ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่แห่งนี้เป็นแปลงเกษตรผสมผสานบนพื้นที่จำนวน 10 ไร่ ได้รับน้ำจากชลประทานวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี และไปสิ้นสุดอยู่ที่วันที่ 15 เมษายนของปีถัดไป โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโดมน้อย ต้นน้ำจากเขื่อนสิรินธร ในพื้นที่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 เป็นเกษตรกรต้นแบบของการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด บริหารจัดการน้ำที่ได้รับทำการเกษตรประมงและปศุสัตว์ จนได้เกิดผลสำเร็จสามารถเลี้ยงดูครอบครัวให้มีอยู่มีกิน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลสู่ชุมชน โดยมีการรวมกลุ่มของผู้ใช้น้ำ ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ต้นแบบถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้น้ำในการทำการเกษตรกรรมให้กับสมาชิกกลุ่มและผู้ที่สนใจในชุมชน มีฐานเรียนรู้ในศูนย์ทั้งหมดจำนวน 12 ฐานเรียนรู้ ซึ่งแต่ละฐานเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเรื่องน้ำทั้งหมด จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ปี พ.ศ. 2564 มีคณะทัวร์เข้าศึกษาดูงานจากทั่วประเทศ ประโยชน์ที่ได้รับจากการรับคณะศึกษาดูงาน พี่น้องเกษตรกรสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำได้มีรายได้ตลอดปี และมีการขยายเครือข่ายให้กับพี่น้องที่สนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้ขอขอบคุณกรมชลประทาน โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโดมน้อย ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 ที่ผันน้ำมาให้เราเกษตรกรได้ทำเกษตรกรรม โดยมีอยู่มีกิน มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาชีพที่มั่นคง ไม่ทิ้งถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่น เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน สายน้ำพระราชทาน สายธารแห่งศรัทธา ชลประทานผันน้ำมา ชาวประชาสุขใจ